บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อดุลวิทย์สำริดนรพงศ์ บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ เกียรตินิยมอันดับสอง ณัฐวดีรอดสอน
อยากจะขอแสดงความยินดี ที่เธอได้สำเร็จ วันนี้คงเป็นวันที่ดีเหลือเกิน
นี่ดอกไม้ดูดอกไม้
สิ่งที่ฝันที่เคยพยายาม ตั้งใจให้พ้น
เฮ้ยลงจริง
ผ่าน
มันไม่ใช่บันไดอะน่ะ
สุดท้ายเธอก็ได้มาอยู่ตรงนี้
เยอะ
วันที่เธอได้ฝันใฝ่
1 2 3
วันที่เธอ
ติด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 
ได้เจอ
ดูด้วยนะนี่ให้เลยนะเนี่ย
นี่หนังสือความมั่งคั่ง
แล้วก็ อันนี้จะเป็นของใช้ส่วนตัว
โอ้โหเนี่ยเดาดูนี่คืออะไรเนี่ย
<laughs> เดาดูว่าอะไร
อ้าวเดาว่าอะไร ไม่ทราบเลย เนี่ยเล็กๆให้เดาดูดิใครเดาถูกว่าอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
เออ ตังค์ หากระเป๋าตังค์ใช่แล้วโอ้เดี๋ยวไปใส่ได้เลยได้ใส่ได้เงินล้านเลย
นี่นะ
อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล
เออไปฝังให้ได้เลย
นะ เธอ
แล้วใส่กระเป๋าหิ้วได้นี่
โลกสดใสยังคงรอเธออยู่
เหรียญทองหน่อยเหรียญทองนะ
ที่ตรง
เหรียญทอง
ขอบฟ้าไกล จากนี้ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมาย
แพตตี้แบงค์อะไรอ่ะ
ก็จะขอให้เธอได้รู้เอาไว้
แบงค์อะไรแบงค์หมื่น
ไม่มีทางที่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ไม่มีทางที่เธอจะถึงง่ายได้แต่ว่าฉันจะอวยพรให้เธอ
1 2 3 เหรียญทองนะ
Congratulations to you เป็นคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ Congratulations to you อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล Congratulations to you
ที่จะเป็นช่างภาพเหรอ
เป็นคนนี้จะคอยดู
บอกขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้จัวมีวันนี้ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล นะ
ยินดีนะกับความสำเร็จในวันนี้มันเป็นวันที่ดีมันช่างมีความหมาย
อย่าเพิ่งร้องไห้ อันนี้ต้องชูมืออันนี้ต้องชูมือ
4 ปีแล้วที่ต้องเรียนมาแทบตายแต่ว่าสิ่งที่เธอได้มันก็คงคุ้มค่าเป็นบัณฑิตที่มีความสามารถคุณธรรมอย่าให้ขาดขอให้เธอจำไว้มีความรู้ก็เชื่อมันเข้าไปมันจะซักแค่ไหนขอให้เธอโชคดี
ก็จีชูไง กล้องนี้ต้องโบกมือบ๊ายบาย อากงอากง เจมันปลื้มไงปลื้มปริ่ม
เอาไปได้แล้วเหรอ
อ่ะกล้องนี้ถ่ายเองกล้องนี้ต้องชูมือแป๊บหนึ่ง
สมดุลเปล่า เอาเร็ว
เอาเร็วเอาเร็ว
หนึ่ง สอง สาม ไหนวะ เอา
ปูปู ถ่ายมาจะถ่ายยังภาพด้วยช่างภาพไม่ติด
ไอ้อ้วนไม่เข้ามาอ้วน
<laughs> โพสอยู่ข้างนอก
เข้ามาเดี๋ยวนี้
ดูท่าดูท่า
โอเค
เอายัง หนึ่งสองสามปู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 
อยากจะขอแสดงความยินดี
ถ่ายเองเลย
ที่ เธอ ได้สำเร็จ วัน นี้
ได้ยัง
คงเป็นวันที่ดีเหลือเกิ
ได้แล้ว
แล้วมึงไม่ติดเลย
น
ติดไม่เป็นไรโธ่
สิ่งที่ฝันที่เคยพยายาม
เรา Photoshop ได้
ตั้งใจ ให้พ้น ผ่าน สุดท้ายเธอ
ร้องไห้ไหมเนี่ยร้องไห้ทำไมเนี่ย ตื้นตัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตื้นตัน
นัดละเจ๊มึงซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
เมื่อย โอ้ยช่างภาพเยอะสื่อมวลชนเยอะ
วัน ที่ใคร ต่างประทับใจ และตัวฉันขออวยพรให้เธอ
สวยจัด ขอเดี๋ยวละลาย
Congratulations to you
เอาหล่อๆนะ
เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ
ไม่รู้อะโทรศัพท์เต็มตัวนะ3 2 1 ร้อยช็อต
Congratulations to you
ไอ้ยา
อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล
ไอ้ยา
ไหนดูข้างในหน่อย
นะ เธอ
นี่ ต้องบังแดดให้ด้วย มองไม่เห็น
สะพ้ายเป็นไง
ที่หายไปไหนล่ะ
นี่เราต้องยืนยันด้วยอันนี้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โลกสดใส
อาม่าเห็นหรือยังอาม่าเห็นหรือยังเกียรตินิยมอันดับหนึ่งข้างใน
รอเธออยู่ ที่ตรง
นี่
ขอบฟ้าไกล
ต้องย้ำนะ
จากนี้ ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมาย
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ยวงเล็บด้วย
ก็จะขอให้เธอได้รู้เอาไว้ ไม่มีทางที่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ไม่มีทางที่เธอจะถึงง่ายได้แต่ว่าฉันจะอวยพรให้เธอ
1 2 3 1 2 3 1 2 3ไอ้เก็บชูนิ้วได้ด้วยเหรอ นิ้ว อะไร
Congratulations to you เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ
อ๋อ1 1 1เลข 1
Congratulations to you อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล Congratulations to you เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ
ครับ เดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลย เอาแม่
Congratulations to you
วิดีโอ เปิด
อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล
นี่เอากล้องก่อนกล้องธรรมดา
นะเธ
ยินดีนะกับความสำเร็จในวันนี้มันเป็นวันที่ดีมันช่างมีความหมาย
ร้อน
4 ปีแล้วที่ต้องเรียนมาแทบตายแต่ว่าสิ่งที่เธอได้มันก็คงคุ้มค่าเป็นบัณฑิตที่มีความสามารถคุณธรรมอย่าให้ขาดขอให้เธอจำไว้
โอเคป่ะ
มีความรู้ก็ใช่
แดดสะท้อนวิบวับวิบวับเลยว่ะ
โอ้โห เอ๋ปะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเข้าเลยครับเป็นวิดีโอไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวไปตัดเอา
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
นั่นแหละของคอไว้ คงด้วย
อยากจะขอแสดงความยินดี
เอามาแล้วสีเหลืองมาเลย
ที่เธอได้สำเร็จ วัน นี้คงเป็นวันที่ดีเหลือเกิน
1 2 3ว้า
สิ่งที่ฝันที่เคยพยายา
โอ้โห
ม
ตรงนี้
ตั้งใจ ให้พ้นผ่าน
เก่งมาก
สุดท้ายเธอก็ได้มาอยู่ตรงนี้
ได้สักรูปไหมได้
วันที่เธอได้ฝันใฝ่
เฮ้ยเนียนเลยเนียนเลยเนียนเลย เนียนเลยเนียนเลย ได้ของถูกใจ ได้ของถูกใจ ได้ของถูกใจ
Congratulations to you อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล นะ เธอ
โอ้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งโอ้ ช่วยเออเนียนเลย เฮ้ยก๊อตจี้
โลกสดใสยังคงรอเธออยู
ไม่ได้ง่ายๆนะเหรียญเนี้ยบอกให้
่ ที่ตรง
เดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้ถ่ายรูปไปใส่หน้าเนียนหรือยัง
ขอบฟ้า ไกล
<laughs> ลืมลืมลืม
จากนี้ ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมาย ก็จะขอให้เธอได้รู้เอาไว้
อะไรอะไรให้ดูอะไร นี่
ไม่มีทางที่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ไม่มีทางที่เธอจะถึงง่ายได้แต่ว่าฉันจะอวยพรให้เธอ
นี่ เหรียญเงิน เหรียญเงินก็สุดยอดแล้ว
Congratulations to you
โอ้ก๊อตจี้ก๊อตจี้
เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ
ก๊อตจี้ก๊อตจี้หันไปเห็นภูไทยแล้วดึงมาเลย
Congratulations to you อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล Congratulations to you เพื่อนคนนี้จะคอยดูอยู่เสมอ Congratulations to you อนาคตของ